เมื่อประมาณอ่าประมาณสองปีที่แล้วก็ พี่ชายผมเอ่อพี่เจสกับพี่มีนาเนาะ ก็ชวนผมมาเที่ยวที่เชียงใหม่ประมาณช่วงเดือนธันวา ท้ายๆเดือนของเดือนธันวา ก็ ตอนนั้น ผมรู้สึกว่าผมเริ่มชีวิตใหม่นะครับเพราะว่า ตอนนั้นเป็นเป็นช่วงที่ผมเพิ่งเข้ารับอิสลามแล้วก็ เปลี่ยนความเชื่อของเราเปลี่ยนชื่อผมเปลี่ยนงานเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิต เปลี่ยนแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ วิธีการกินการ ดูการฟังอะไรต่างๆ เรียกได้ว่ามัน รู้สึกว่าเรากำลังเริ่มต้นใหม่ก็เลย ตอนนั้นมีอยู่สองช้อยก็คือจะไปที่โคราชกับ ที่เชียงใหม่อ๋อตอนนั้นมีสามช้อย ที่คิดไว้นะที่อยากจะไปก็คือ มีโคราช แล้วก็ ภาคใต้แล้วก็ไม่รู้จังหวัดนะว่าว่าที่ไหนแล้วก็ที่เชียงใหม่ก็คือพี่พี่เจสกับพี่มีนาชวนมา แต่ตอนนั้นก็เลือกไม่ถูก เอ่อไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีสุดท้ายก็ ตัดสินใจอะเพราะว่าช่วงนั้นไม่ได้ไม่ได้ออกไปเจอใครเลยประมาณ สองสาม เดือน หลังจากที่เก็บตัวศึกษาศาสนาอิสลาม หลังจากนั้นก็ตัดสินใจมาเชียงใหม่กับพี่เจสและพี่มีนาแล้วก็ ก็แผนๆไว้ที่จะมาเชียงใหม่สิบวัน ก็ ติดตังมา สิบวันตอนนั้นน่าจะประมาณ สามพัน บาท ช่วงแรกก็ไปอาศัย ที่เช่ากับ พี่มีนาพี่เจสประมาณ สองสาม วันแล้วก็ออกไปกางเต็นท์ ที่ที่เก่าๆที่ไม่เคยกางเต็นท์แล้วก็มีที่ใหม่บางที่อย่างเช่นแม่กวงอะไรเงี้ย แต่ระหว่างที่กางเต็นท์ก็ประมาณวันที่แปดวันที่เก้าเริ่มคิดว่าอืมเริ่มเริ่มอยากอยู่เชียงใหม่ละ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะจนพี่มีนากับพี่เจสใกล้จะกลับแล้วก็ชวนเรากลับเราก็ตัดสินใจว่าเราจะอยู่ต่อ จนก็ตัดสินใจว่าจะอยู่เชียงใหม่จนแรกๆก็ ตอนนั้นเช่ารถมอไซค์อยู่ประมาณ จำไม่ผิดน่าจะวันได้ถูกมากวันช่วงนั้นน่าจะได้อ่า ร้อยห้าสิบบาทต่อวันตอนนั้นเป็นเกียร์ออโต้น่าจะสกูปปี้หรืออะไรจำไม่ผิด ก็เช่ารถมอไซค์แล้วก็ขับเข้ามาหางานแถวหลังมอแถวที่ที่เราเคยไปนะ อืม พอได้เบอร์ได้งาน แล้วก็จดจดจดไว้ในมือถือแล้วก็กลับไปกางเต็นท์ต่อเพราะว่าต้องเลือกวิธีที่ประหยัดที่สุด สุดท้ายก็ได้งานแรกเป็นงานเกี่ยวกับร้านอาหารแล้วก็ทำได้ประมาณ สองเดือน เอ่อพอทำงานร้านอาหารได้ประมาณสองเดือนก็ ไปเจองานใหม่เป็นงานเอ่อร้านขายสีน้ำมันหรือว่าขายเฟรมขาย ผ้าแคนวาสอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายก็เปลี่ยนงานเป็นเอ่อ เป็น ร้านวีแกนร้านวีแกนแล้วก็ขายร้านขายเนื้อ พอร้านขายเนื้อเสร็จก็เอ่อเริ่มค้าขายของมือสอง แล้วก็ค้าขายจนถึงตอนนี้ก็ประมาณเนี่ยใช้รวมเวลาสองปี